สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า ตอนนี้ตีก็อยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ อยู่ที่อำเภอเมือง ตอนนี้ตีเองก็จะมุ่งหน้าสู่จังหวัดอุดรนะคะ แต่ว่าถนนจุดนี้ยังอยู่ถนนเรียกว่า อ่าทางแยกนะคะ ไม่ใช่ถนนสองศูนย์หนึ่งนะคะ ถนนเส้นนี้ตีเองก็ไม่แน่ใจว่าเป็นถนนหมายเลขอะไร น่าจะเป็นถนนหมายเลขสองสองแปดหรือเปล่าเนาะ นั่นแหละค่ะ ถ้าหากผิดพลาดประการใดตีเองก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้ตีไม่ได้มาพูดเรื่องถนนนะคะ แต่ว่าตีจะเอาบรรยากาศบนท้องถนนอยู่ที่เมืองไทย อยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ แล้วก็บรรยากาศทางขึ้นเขาด้วยนะคะ ทุกคนนั่นแหละค่ะ วันนี้นะคะ ตีจะมาพูดถึงวิกฤตที่เกิดขึ้นในอยู่ที่บ้านตีก็แล้วกันอยู่ที่ลาวเนาะทุกคนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านวิกฤตเศรษฐกิจนะคะ ไม่ว่าจะอัตราเงินอ่อนค่าหรือว่าเรียกว่าเงินกีบร่วงหนักนะคะแบบเงินกีบนี้เฟ้อหนักมากนะคะ ซ้ำหนำก็ฝนตกน้ำท่วมนะคะ ผลกระทบหลายๆด้านนะคะ ที่เกิดขึ้นอยู่ใน ประเทศลาวไม่ว่าวิกฤตเศรษฐกิจแต่ทางด้านสินค้าราคาแพงแต่ค่าแรงยังเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนค่าแรงแค่เท่าไหร่พันกว่าพันกว่าบาท สองพันกว่าบาท ถ้าเงินกีบอ่อนค่าขนาดนี้นะคะ พันหนึ่งเจ็ดแสนห้าหมื่นกีบนะคะ ทุกคนค่าแรงนะคะ เดือนละสองล้านล้านกว่า ค่าแรงตกเดือนละพันกว่า สองพันกว่าบาทนี่บอกได้เลยว่าค่าครองชีพนี่แทบจะบอกได้เลยว่าไม่พออยู่พอกินแน่นอนนะคะ ถ้าใครทำงานโรงงานเนาะทุกคน อันนี้นะคะ วันนี้ตีก็จะมาพูดถึงประเด็นนี้นะคะ แต่ว่าใครที่มาอยู่เมืองไทยเดี๋ยวนี้หน้าใหญ่มากเลยนะคะ แต่ก่อนถึกดูถูกดูแคลนว่าเป็นขี้ข้าคนไทยนะคะ ไม่มีวันรวยนะคะ ยอมรับเลยนะคะว่าเป็นขี้ข้าคนไทย ไม่มีวันรวยแต่มีอยู่มีกินไม่ขาดศพขาดปากนะคะ มีเงินสร้างบ้าน มีเงินซื้อรถ มีเงินซื้อที่ดิน มีเงิน ใช้หนี้ใช้สินก็เพราะมาอยู่ประเทศไทยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้อะไรเดี๋ยวนี้ถ้าไม่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้ก็ไม่เห็นค่าของแรงงานลาวนะ บางคนอันนี้ตีขอย้ำมาบางคนนะคะ บางคนที่พูดดูถูกดูแคลนนะคะ ดูถูกดูแคลนแรงงานลาวที่มาทำงานอยู่ที่ประเทศไทย ไม่ว่าคนลาวที่ก้าวขามาเที่ยวเมืองไทย หรือว่าคนลาวที่มาอยู่เมืองไทย เขาจะเรียกว่าเป็นคนขายชาตินะคะ ว่าเป็นคนขายชาติ ไม่ว่าจะมาทำงาน ไม่ว่าจะมาเล่นจะมาเที่ยวนะคะ กับพวกนี้นะคะ กับพวกนี้ตีเฉพาะพูดเฉพาะบางคนนะคะ ทุกคน บางคนนะคะ คนกลุ่มหนึ่งก็แล้วกันนะ ตีไม่ได้บอกว่าหมดทุกคนนะคะ เฉพาะบางคนนะคะ คนเราบางคนนะคะ นั่นแหละค่ะ ที่มีความคิดอคติแบบนี้ เดี๋ยวนี้รู้ไหมคะ เงินกีบอะยังไม่อยากเก็บใส่กระเป๋านะคนพวกนี้นะยังไม่อยากเก็บกระเป๋ายังอยากเก็บเงินอ่าเรียกว่าเก็บเงินบาทนะคะเพราะว่าอะไรเดี๋ยวนี้สินค้านะคะสินค้าแพงขึ้นในทุกวันทุกวันนะคะเงินกีบอะร่วงทุกวันนะคะอัตราแลกเปลี่ยนไม่เคยคงที่เลยนะคะวันนี้สมมุติว่าวันนี้เจ็ด หนึ่งพันบาทเจ็ดแสนวันพรุ่งนี้ หนึ่งพันบาทเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นวันพรุ่งนี้นะคะ เจ็ดแสนสองหมื่นอ่ะกล้าเก็บไหมล่ะกล้าเก็บเงินกีบไหมนะคะอันนี้บอกได้เลยว่าคนที่พูดอ่ะยังไม่กล้าแม้กระทั่งจะเก็บเงินกีบใส่กระเป๋าเลยนะตีว่าเดี๋ยวนี้บางคนนะโทรมาหาตีอยากเอ่ออยากให้ลูกให้หลานนะคะอยากส่งลูกส่งหลานมาทำงานอยู่ที่เมืองไทยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงพักเรียนเนาะทุกคนพักเรียนการที่จะมาทำงานอยู่ที่เมืองไทยไม่ได้สะดวกสบายเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะไม่ได้ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วนะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าแค่มีบัตรอ่าผ่านแดนใบเดียวแล้วจะมาทำงานได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเดี๋ยวนี้เริ่มยากแล้วเพราะอะไรเพราะปากของคนลาวบางคนเองนะคะสร้างความยุ่งยากสร้างความวุ่นวายสร้างผลกระทบอันนี้คือเรื่องจริงนะที่แต่ก่อนอ่ะแต่ก่อนคนไทยอ่ะเห็นคนลาวเป็นอ่าบ้านพี่เมืองน้องเนาะเห็นคนลาวนี่แบบดีใจมากๆนะให้อภิสิทธิ์เห็นคนลาวนี้ไปสมัครงานที่ไหนอ่ะคนไทยจะรับคนลาวก่อนก่อนอื่นหมดเพราะว่าอะไรหนึ่งเป็นแบบเขาเรียกว่ามีภาษาที่คุยกันรู้เรื่องสื่อสารกันรู้เรื่องเนาะนั่นแหละค่ะและสองเพื่อนก็เห็นว่าคนลาวเป็นคนที่นิสัยดีแบบเออมีอภิสิทธิ์ล่ะค่ะรู้สึกว่ามีอภิสิทธิ์กว่ากว่าทุกๆชาติที่มาสมัครงานมีอภิสิทธิ์แต่เดี๋ยวนี้อย่านะคะเดี๋ยวนี้คนลาวอ่ะความรู้สึกถ้าพูดตามตรงก็คือความรู้สึกของคนไทยอ่ะไม่เหมือนเดิมเหมือนแต่ก่อนแล้วเดี๋ยวนี้คนไทยเริ่มห่างเหินและก็ถือเป็นแค่บ้านอ่าบ้านใกล้เรือนเคียงเลยนะจากความรู้สึกคำว่าพี่น้องเริ่มห่างหายออกไปเป็นแค่เพื่อนบ้านนะคะจากคอมเมนต์จากอ่าประสบการณ์นะคะจากเรื่องราวที่ตีผมได้สัมผัสผ่านมานะคะความรู้สึกของคนไทยนะคะอ่าอันนี้ตีก็ขอพูดว่าบางคนก็แล้วกันบางคนก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้กับคนลาวเหมือนเดิมบางคนก็เริ่มแบบเออเคยให้ความสำคัญเคยให้อภิสิทธิ์พิเศษกับคนลาวเดี๋ยวนี้เพื่อนก็เริ่มเป็นแบบเออห่างเหินแบบเออเป็นแค่คนรู้จักกันอะไรอย่างนี้นะคะนั่นแหละค่ะก็เพราะมีคนลาวบางกลุ่มบางคนก็แล้วกันเนาะที่สร้างความวุ่นวายสร้างความแตกแยกนะคะสร้างกระแสดราม่าไม่เว้นแต่ละวันนะคะบางครั้งนะคะตีเองก็คิดเหมือนกันนะคะทุกคนเนาะบางคนอ่าบางคนก็แล้วค่ะอันนี้ตีขอพูดว่าบางคนนะคะมาคอมเมนต์ว่าเออพวกตีนะเป็นยูทูบเบอร์นะคะอ่า ทำคอนเทนต์น่ะสร้างความแตกแยกให้กับคนไทยกับคนลาวนะคะทุกคนอันนี้นะคะตีเองนะคะบอกได้เลยว่าตีเองพยายามนะคะพยายามที่จะจะสร้างความสัมพันธ์ระหว่างลาวกับไทยเพราะอะไรตีเองก็เป็นคนลาวตีเองก็อยากให้คนไทยรักคนลาวตีเองก็อยากให้คนไทยรักตีนะคะไม่อยากจะสร้างความแบบวุ่นวายไม่อยากให้ใครสั่งใครเพราะคนเราอ่ะอยู่ด้วยกันนะคะอยู่ด้วยกันอยากให้รักแพงกันไม่ใช่อยากให้อ่าเกลียดกันนะคะไม่ใช่การการเกลียดกันมันไม่ดีนะคะไปที่ไหนก็ไม่ดีนะคะทุกคนเนาะนะคะทุกคนคราวนี้นะก็มาพูดถึงแรงงานลาวที่มาทำงานอยู่ที่ประเทศไทยนะคะส่งเงินกลับบ้านเป็นเงินบาทนะคะทำให้นะคะคนลาวเดี๋ยวนี้นะคะเห็นคุณค่าของแรงงานลาวนะคะเห็นคุณค่าเห็นราคาเห็นอ่าพูดตามตรงก็คือเห็นคุณค่าของขี้ข้าคนไทยแหละเอาพูดตามตรงเนาะเขาว่าพวกตีเป็นขี้ข้านะคะอันนี้ก็คืออยากบอกให้เขารู้ไว้ว่าคำว่าขี้ข้านะคะสำหรับคนไทยไม่เคยมองคนลาวเป็นขี้ข้านะคะเป็นถึงบางคนน่ะอ่าเพิ่นเรียกว่าอะไรนายจ้างอ่ะเห็นลูกน้องหรือว่าเป็นลูกน้องคนลาวเนี่ยเห็นเป็นญาติพี่น้องคนหนึ่งนะคะไม่เคยบอกว่าเออเป็นขี้ข้านะคะเป็นคนเหมือนกันนะคะใช้แรงงานแลกเงินนะคะคนไทยไม่เคยเห็นคนลาวเป็นขี้ข้านะคะเป็นคนที่พร้อมจะช่วยเหลือแบ่งเบาภาระนะคะในมุมมองของคนไทยนะสำหรับตีที่เออเคยทำงานกับคนไทยมาหลายปีนะคะทุกคนมาอยู่เมืองไทยนี่ก็ยี่สิบกว่าปีเคยไปทำงานโรงงานเนาะเคยไปทำงานโรงงานอยู่ประมาณ สองสาม ปีนะคะสามปีแล้วก็มาพบแฟนนี่แหละค่ะหลังจากนั้นก็ออกจากโรงงานมาอยู่กับแฟนแต่ละบาทก้าวที่เดินก้าวเข้ามาออกจากบ้านจากเรามาอยู่ประเทศไทยโดนดูถูกดูแคลนนะคะไม่มีปัญญาหาผัวคนลาวมาเอาผัวคนไทยนะคะเพราะคนลาวไม่เอาแล้วนะคะทุกคนโอ้ยโดนดูถูกสารพัดนะคะเดี๋ยวนี้นะคะทุกคนโอ้ยบอกได้เลยว่าเอออยากส่งลูกมาทำงานอยู่ที่เมืองไทยอยากจะอยากจะให้หาผัวคนไทยให้บ้างก็มีนะคะอันนี้นะคะแล้วละตีว่าโอ้ตีบอกได้เลยว่าตีไม่มีปัญญาขนาดนั้นหรอกนะคะเพราะว่าตีเองขนาดตีเองตียังเอาตัวแทบจะไม่รอดอยู่แล้วนะคะอยู่ที่เมืองไทยนะเพราะว่าอะไรเขตที่ตีอยู่มันไม่มีโรงจักรโรงงานเป็นพื้นที่การเกษตรนะคะจะมีงานเป็นช่วงนะคะหน้าตัดอ้อยนะมีนะคะงานนะคะแต่ว่านะคะการที่จะมาทำงานอยู่ที่นี่ตีอยากแนะนำให้ไปทำเอกสารอะไรให้มาแบบครบถ้วนดีกว่านะคะมาที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะเราจะทำงานอะไรเราก็สบายใจนะคะถ้ามาใน มุมมองหลายๆอย่างนะคะไม่ว่าจะมาถูกกฎหมายหรือไม่ถูกกฎหมายนะคะไม่แนะนำเลยนะคะทุกคนเนาะไม่ว่าจะมารับจ็อบก็ตามแต่นะคะแต่ว่าแนะนำอยากให้มาให้ถูกต้องตามกฎหมายดีกว่ามาตามบริษัทส่งมาอะไรอย่างน้องใจเนาะต้องรอนานนิดนึงแต่ว่าก็ได้รับความมั่นใจนะคะทุกคนมีการคุ้มค่าคุ้มราคาและคุ้มครองไม่ว่าจะเป็นทางด้านสวัสดิการ โรงพยาบาลประกันสังคมหรือว่า อภิสิทธิ์ต่างๆได้ แทบจะเท่าเทียมกับคนไทยเลยนะคะนั่นแหละค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะเดี๋ยวนี้บอกได้เลยแรงงานลาวขี้ข้าคนไทยบอกตามตรงว่าเป็นขี้ข้าคนไทยเนื้อหอมมากๆเพราะว่าอะไรเงินบาทกำลังหอมหวนนะคะคนลาวแย่งกันเก็บเงินบาทนะแม่ค้าชาวลาวส่วนใหญ่ก็อยากได้เงินบาทเพื่อจะมานำซื้อของจากประเทศไทยไปขายสู่ลาวนะคะเพราะว่าหาเงินบาทที่จะมาแลกเงินบาทเงินกีบมาแลกเงินบาทนี่ยากมากนะคะอัตราแลกเปลี่ยนก็สูงโอเคนะคะคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดทีเองก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ